ครับ มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วแต่ว่าแค่เลขบัญชีอย่างเดียว
มันไม่ ได้ใช้เลย
พี่นะ หรอ เอ บี เอฟ พี่นา เดี๋ยวนะพี่นาพิมพ์คำว่า พี เค จี อย่างเดียวใช่ไหม มันจะขึ้นเป็นถ้าพี่นาพิมพ์ พี เค จี มัน
ปลากระพงเหรอ มีด้วยเหรอ
ฮัลโหลพี่นาพี่นาพี่นาพิมพ์
อุ้ยปลากระ
พี่นาพิมพ์
ปลากระพงเนี่ย
เล่น fishing นะพี่นา
เมื่อกี้เล่นเล่น นั่นโอ้โหลุ้นเลยได้แต้มเลยกับผมเนี่ย
เฮ้ยปลากระพง ปลากระพง โอ้ยไซส์ เอาเอาสวมหน้าพี่สวมด้านหน้า อันนั่นแหละย้อนย้อนคันแล้วช้อนเลย อ่าฟาบเข้าไปนั่นเลยโอ้โห นี่ต้องมี หกเจ็ดโลแล้วเนี่ย